สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคเช่นเดิมครับ วันนี้นะครับบอยชาโคจะพามารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นกระบะสี่ประตูของทาง Ford ขายดีด้วยนะครับผมรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับผมก่อนจะไปรับชมนะครับ รบกวนนิดนึงกด Subscribe นะครับกดติดตามให้ช่องบอยชาโคด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปดูกันนะครับว่าบอยจะแนะนำเป็นรุ่นอะไร ด้านหลังนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น DBL XLT หรือภาษาบ้านๆเราจะเรียกว่าสี่ประตู XLT นั่นเองนะครับรุ่นนี้จะมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทส่วนเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทตัวที่พอที่บอยจะพามาดูนะจะเป็นเกียร์ออโต้นะ เก้าแสนสองพัน นะโอเคแรงม้าของเขานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับมาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์หกสปีดนะครับส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าแรงม้าก็เยอะ ซีซีก็น้อยต่อภาษีถูกด้วยนะอ่ะมาดูกันว่าบอยได้ตกแต่งอะไรไปบ้างคันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าลูกค้าใช้แคมเปญดาวไม่สูงนะครับแล้วก็ต้องการแต่งไม่เยอะนะครับแต่งแบบเรียบๆนะครับบอยก็จัดให้นะครับผมด้านหน้าเลยนะครับบอยได้เปลี่ยนในเรื่องของกระจังหน้าที่เป็นแบบตะแกรงนะตัวนี้มีสัญลักษณ์คำว่า FORD หรือ Ford นั่นเองนะครับตัว FORD ตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นดำตัดขอบแดงแบบนี้หรือจะเป็นดำตัดขอบขาวแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับส่วนกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวเดิมจากโรงงานนะครับจะเป็นสีดำเปียโนแบบนี้ สวยๆแล้วหล่อไปเลยนะครับ อ่ะมาที่ด้านบนในเรื่องของสกู๊ปฝากระโปรงกันบ้างนะครับสกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับหลายๆคลิปบอยอาจจะรีวิวไปในเรื่องของสกู๊ปแรดนะครับหรือสกู๊ปทรงเตี้ยวันนี้มาดูสกู๊ปทรงสูงบ้างอันนี้เขาเรียกเป็นสกู๊ปทรงสูงนะแบบ two-tone เป็นสีเดียวตัดกับตัวรถนะ ลูกค้าจะเห็นเลยว่าจะมีชั้นที่สูงขึ้นเขาเลยเรียกว่าสกู๊ปทรงสูงนั่นเองนะครับผมถัดมาในเรื่องของไฟหน้านะครับก็มีการครอบไฟหน้าให้เพื่อให้ดวงตาไฟหน้านะครับมีความโดดเด่นขึ้นมานะสเปคของไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับกลางคืนติดเองแสงน้อยติดเองนะครับ มาด้านด้านข้างบ้างนะครับเป็นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับอันนี้หมุดเราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะเป็นหมุดติดหลอกส่วนที่ยึดกับตัวรถจริงๆก็จะเป็นในช่วงอ่าในส่วนของด้านล่างนะที่ยึดกับรถนะครับทำให้ติดแน่นไม่หลุดนะครับเก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีนะครับผม ถัดมาด้านล่างตัวนี้จะเป็นแม็กอ่าออฟโรดนะครับขนาดสิบหกนิ้วนะครับรัดกับยาง Maxxis เจ็ดร้อยนะขนาดยางตัวนี้จะเป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับยางเราก็จะมีทั้ง Maxxis แบบนี้ Hankook หรือ Monster ก็ได้อันนี้สามยี่สามแบรนด์นี้นะยี่ห้อนี้นะไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับลูกค้าลองทักมาอยากได้เป็นแบบไหนก็แจ้งบอยมานะครับ ด้านข้างนะครับสติกเกอร์สีแดงลูกค้าเลือกสีเองด้วยสติกเกอร์นะครับบอยมีให้เลือกกว่า สี่สิบ ลาย หรือจะเป็นลูกค้าดีไซน์มาให้บอยก็ได้นะครับลูกค้าชอบแบบไหนช่วยกันแต่งได้นะ ด้านข้างนะครับในเรื่องของเบ้ารองนะครับเบ้ารองกันรอยเราก็ต้องมีให้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะครับตัวเบ้ารองเนี่ยจะเป็นรอยก่อนเลยนะครับบอยก็ครอบให้นะครับตัวเบ้ารองกันรอย ด้านบนคิ้วกันศาสตร์สี่ชิ้นติดให้ครับไม่ได้มาจากโรงงานนะโรงงานจะไม่มีกันศาสตร์สี่ชิ้นนะครับเราติดให้นะครับผม ถัดมาที่ด้านบนในเรื่องของราวหลังคานะครับตัวนี้เป็นราวหลังคาแบบดำล้วนนะราวหลังคามีสองสีนะครับเป็นดำล้วนแบบนี้หรือเป็นสีบอลก็ได้นะครับลูกค้าหลายท่านถามกันมาเยอะมากราวหลังคามีการเจาะกับตัวรถไหมอันนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเรายึดติดเป็นกาว สาม เอ็ม แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนนั่นเองนะใช้งานดีใช้งานทนนะแต่อย่าไปรัดของนะไม่แนะนำนะครับติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับเป็น roll bar เหล็กแบบแขนยาวแบรนด์ยอดฮิตแบรนด์ขายดีแบรนด์ Outlander นั่นเองนะครับ roll bar เหล็กแขนยาวมีประโยชน์ยังไงเราสามารถพิงของรัดของได้ถึงช่วงท้ายเลยนะถ้าเป็นในเรื่องของตัวเก่าๆนะครับมันจะเป็นแค่ด้านหน้านะครับลูกค้าจะใช้ประโยชน์ได้แค่ด้านหน้านะอันนี้เราใช้ประโยชน์ได้ถึงด้านหลังอีกอย่างหนึ่งตัว Outlander ตัวนี้นะครับเราสามารถเป็นอัปเกรดตะแกรงสัมภาระได้นะครับลูกค้าจะไปอัปเกรดก็ได้นะหรือแจ้งมาอยากได้บอกก็แถมให้ได้นะครับ ส่วนสเปคในเรื่องของ เชื้อเพลิงมาแล้วกันนะอันนี้เราก็มีข้อฝาถังให้นะสเปคเชื้อเพลิงนะครับ Ford นะครับเติมดีเซลนะครับอย่าไปเติม อี ยี่สิบ ล่ะเป็นดีเซลนะครับเราสามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด บี สิบ แล้วก็ บี ยี่สิบ นะครับลูกค้าเลือกเอาเลยสะดวก B ไหนใส่ B นั้นไปเลยนะ โอเคมาที่ด้านหลังนะครับด้านหลังต่อเลยนะครับด้านหลังเราก็จะมีในเรื่องของสติกเกอร์นะครับลายข่วน Ranger นิดหน่อยนะครับลูกค้าไม่เอาก็ได้นะลองแจ้งมานะครับถัดมาในเรื่องของครอบหน้าก็ต้องมีครอบท้ายนะครับ ไฟท้ายของ Ford ก็สวยงามนะมีมีขนาดใหญ่มีการโดดเด่นแล้วก็ทำให้คนตามข้างหลังเนี่ย เห็นได้ชัดนะครับปลอดภัยด้วยนะครับส่วนเบ้ากันรอยฝาท้ายก็มีตัวนี้เขาเรียกเป็นแบบดาบนะครับผมถ้าลูกค้าไม่ชอบแบบดาบก็ตัดตัวนี้ออกนะเอาแค่เบ้าไป เป็นไงบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของกันชนนะครับกันชนตัวนี้เป็นกันชน standard จากโรงงานนะครับพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมดสี่จุดมีทั้ง corner แล้วก็ center ลูกค้าถอยอย่างมั่นใจนะครับแล้วก็มันจะมีภาพเป็นแสดงภาพอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขียวเหลืองแดงให้นะลูกค้ามั่นใจได้เลย โอเควันนี้ก็พามาดูรีวิวแบบ แคมเปญน้อยๆนะถ้าลูกค้าอยากอยากได้แบบนี้ใช้เงินรถมาเยอะลองทักมาหาบอยดูนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้เป็นกระบะใช้งานนะครับหรือเป็นสี่ประตูรถครอบครัวอย่างนี้ลองติดต่อมาหาบอยชาโคดูแล้วกัน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันวันนี้บอยชาโคที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลลี่สาขาพระแดงขอไปก่อนแล้ววันนี้ ลาดีสวัสดีหรือไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ